สวัสดีชาวโลก วันนี้จู่ๆเราก็ วาร์ปมาโผล่ ทองหล่อแบบ unplanned นะฮะ อยู่กรุงเทพมาหลายปีทองหล่อนี่แบบเป็น area ที่แบบ ไม่ค่อยได้เหยียบเท้าเข้ามาเลยนะฮะ อ่ะ นี่อันนี้เดี๋ยวเราขึ้น shuttle โรงแรมไปเที่ยวดองกี้นะฮะ จ้ะ ตอนนี้รถฉันก็ ขวางเลยจ้ะ รถติดมากนะฮะวันเสาร์ซอยทองหล่อแต่ว่า ซอยเอกมัยติดกว่า ถึงแล้วจ้าดองกี้ทองหล่อ ดองกี้ก็มี shuttle bus ของเขา คือเราเคยไปแต่ดองกี้ที่เดอะมาร์เก็ตซึ่งปิดไปแล้วกับดองกี้มาบุญครอง โว้สาขาใหญ่นี่ของกินเยอะจังเลย ชอบ อยากกินทุกอย่างเลย อ๋อ ย่านขนมก็เยอะ ไม่มีบันไดเลื่อนมีแต่บันไดธรรมดา อ๋อดองกี้มีแค่ สองชั้นนะฮะ ออกมาข้างนอกมี ก็เป็นร้านจากญี่ปุ่นมีโอนเด มีไดโซะ ชั้นบนมีร้านของกินมีเส้น มี อะไรอีก โอ้มีชั้นสี่ด้วยฮะ มีชั้นห้าด้วยมีหลายชั้น โอโคโนมิยากิ ว้าว
เซตบีไหม
เซตบี เซตบีมี salty cabbage bacon โอเคเซตบีก็ได้จ้ะ ส่วนอันนี้กะหล่ำปีอะไรสักอย่างหนึ่งน้องเขาบอกว่าทานสดก็ได้ผัดก็ได้ ระหว่างนี้เรารอเบคอนค่อยๆกลายสภาพ ก็เป็นการเหมือนเตรียมกระทะไว้รอโอโคโนมิยากิ
ทำได้เลย
ทอนเป ยากิวิชชีสทานได้เลย หอม กับสาหร่าย อร่อย สีเริ่มสวยแล้ว โอ้ กินได้ยังเนี่ย กินคู่กับ มัสตาร์ด นี่ อ่า
ลูกค้าสามารถทานได้เลยนะคะ
ก็คือเขาผัดมาให้แล้วทานได้เลย แต่ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นเราต้องทำเอง ว้าว ร้อนๆ หอม เราว่านะ โรยพริกหน่อยอร่อยล้ำ อืม พริกเผ็ด อย่า underestimate มัน แต่โรยแล้วอร่อย ตอนนี้ในเซตเราเหลือจานสุดท้าย คือโอโคโนมิยากินะฮะ ประทับใจประทับใจ ใช้ได้เลย อร่อย บรรยากาศเหมือนญี่ปุ่นเลย นี่ มาแล้ว โอโคโนมิยากิ
ลูกค้าสามารถทานได้เลยนะคะ
แล้วก็จะใส่ extra ซอส extra สาหร่าย และสุดท้ายก็ extra มายองเนส จริงๆเขามีตะหลิวน้อยเนี่ย เขาก็จะกินแทนช้อน แต่เราก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นชินนะฮะ อืม อร่อย ตอนไปกินที่ญี่ปุ่นล่าสุดที่โอซาก้า ก็ทำเองนี่ก็เสียวมากเลยว่ามัน สุกไม่สุก แล้วก็เสียวตอนที่พริก พริกโอโคโนมิยากิว่า จะพังหรือไม่พัง เรียบร้อย อร่อยมาก ถ้ามีโอกาสคงมากินใหม่นะฮะ ก็อันนี้เราออกจากดองกี้แล้วนะฮะ เดินเลี้ยวขวานิดนึงก็จะมาถึง ซอยเอกมัย โผล่ที่เอกมัยซอยห้า เฮลแลนด์ก็อยู่ ข้างหน้านิดหน่อย เดี๋ยวเรา จองนวดเท้าไว้ตอนห้าโมง ตอนนี้สี่โมงสี่สิบนะฮะ พอดีเวลาแหละ ถึงแล้วจ้าเฮลแลนด์ รถเยอะ as usual ฝนก็ใกล้ตก ก็ นวดเสร็จแล้วนะฮะหกโมง วันนี้ คนนวดไม่ค่อยไม่ค่อย work หาอะไรกินต่อดีกว่า ที่นี่สิ ผ่านมาแต่ไม่เคยเลี้ยวเข้าเลยวันนี้ได้โอกาสแล้ว มีร้านเก๋ๆเยอะอยู่นะ สรุป กลับมาหาของกินซูเปอร์ดองกี้นะฮะ เสร็จแล้ว กลับโรงแรมพักผ่อนเดี๋ยวคืนนี้เรามี activity แถวนี้นะฮะ กับที่พัก ตอนนี้หกโมงครึ่ง ฮัลโหลก็เดินแป๊บเดียวนะฮะ มาทะลุ ซอยทองหล่อแล้ว เดี๋ยวกลับที่พักของเราก็จะ ถึงแล้วฮะที่พักของเรา พักของเรานะฮะเป็นแบบ one bedroom ก็มันเป็นสวีทอพาร์ตเมนต์เลยมีทุกอย่างเลยไมโครเวฟเครื่องซักผ้าตู้เย็นไซส์ใหญ่แล้วก็ที่นี่เขาก็มีมินิบาร์แบบแล้วก็รวมของกรุบกริบให้นิดหน่อย อันนี้บริเวณห้องนั่งเล่น มีโซฟา มีทีวีกว้างกว้าง นะแล้วก็ มีระเบียง ออกไปชมวิวได้ อันนี้เราอยู่ชั้นสิบเอ็ด ก็เห็นวิว ทองหล่อนะฮะ ด้านล่างเป็นสระว่ายน้ำ ห้องนอนโห โห เตียงใหญ่ห้องใหญ่มีโซฟา มีมุมทำงาน ดีอะ แล้วก็จากห้องนอนเนี่ยทะลุไป ห้องน้ำได้ด้วยนะฮะ ห้องน้ำก็คือ มีสุขภัณฑ์แบบญี่ปุ่นนะฮะกดได้มีอ่างอาบน้ำมี shower แยก โดยรวมดีงามพระรามเก้าในราคาไม่แพงเลยนะฮะ ถ้าใครมีธุระปะปังแถวทองหล่อโรงแรมนี้ก็แนะนำ หลังจากอาบน้ำอาบท่า และใส่ชุดเดิม เราก็จะไป ฟังเพลงนะครับ ที่บาร์แจ๊สบาร์ที่ชื่อว่า Bluebird เดินไปจากโรงแรมนิดนึง นะฮะ ถึงแล้ว Bluebird เปียโนยังไม่เห็นเปียโนเปียโนอยู่ตรง
It's no one it won't turn to me. Baby, can't you see through me? It's been long now. I'm singing a song to you. Oh. Ninety miles outside Chicago stands up driving. I don't know why. So many questions they need an answer. Two years and learn still on my mind. Whatever happened to your heart? The whole star in the sky. It's true love just once in a lifetime. Did the cover of the tide and cry? Someday you know love can move mountains. Someday you know why the sky is blue. Someday you know why I wasn't meant for you. Yeah, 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 yeah. Someday you know my signs of love the lighter. One day I go dancing on the moon. Someday I know why I wasn't meant for you.